สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เข้าสู่คลิปปกติแล้วนะคะ มาที่คลิปส่องของเป้ปีใหม่นี้ปีใหม่ปีหกห้าแล้ว เรามาส่องคนรักเก่า How are you คนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็คือเลิกกันไปแล้ว เออ เลิกกันไปแล้ว อาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว อาจจะห่างหายไปแล้ว หรือสถานะการสถานการณ์ไม่ชัดเจน คุยไปหายไปเหมือนผีเลยประมาณนี้นะคะ คลิปนี้จะใช้พลังได้เยอะหน่อย เพราะคลิปต่างๆนั้นใช้พลังได้ไม่เยอะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการส่องสนุกสนุกละกันนะจ๊ะ ส่องคนรักเก่า How are you เขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยัง แล้วเขามีคนใหม่แล้วเนี่ยเขากับคนใหม่มีความสุขดีไหม หรือว่า เขาสวยกว่าเราไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยโอเคว่ามา มากันที่ธาตุแรกธาตุดินพฤษภกันย์มังกร มาดูสถานการณ์ของคุณก่อน สถานการณ์ของคุณเป็นเช่นไรนะตอนนี้ค่ะ ขณะนี้เหตุการณ์ของคุณนะจ๊ะ อ่า เป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ The Devil <laughs> เฮ้ยเด่นเด่นเป็นไรมากป่ะ เพราะว่าทำไมรู้ป่ะอาจารย์เปิดคลิปของคุณตั้งแต่เมื่อวาน คลิปของคนรักของธาตุของปีใหม่นะ แล้วก็เมื่อกี้เปิดความรักในปีหน้า ก็ขึ้น Devil ตอนนี้ก็ยังขึ้น Devil เด่นเป็นอะไร เออเว้ยเฮ้ย อะไรกันแน่มา อ่ะ ไปดูคนที่คุณรัก คุณเป็นลุ่มหลงอะไรอยู่เด่น คุณเป็นลุ่มหลงมัวเมา กับอะไรอยู่ อ่ะไปดูคนที่คุณรักสิเด่นจ้ะ คนที่คุณรัก คนที่คุณรักต้องเป็นคนที่คุณเลิกด้วยใช่ไหม อย่างที่บอกสถานะไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อย่างเงี้ย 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 เออ คนที่คุณเลิกไป คนที่เขาเงียบหายไป เขาเป็นยังไงบ้างคะ อืม ไปดูเขาสิ เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ของคุณ สถานการณ์ของเขา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์เปิดไพ่ให้หมดก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ฟังนะจ๊ะ ชอบขยี้ขยี้ชอบเจ็บๆกันเหรอ เวลาอาจารย์ไม่หัวเราะอะไรอะเวลาอาจารย์ไม่หัวเราะ เวลาอาจารย์ไม่ขยี้อะมันดูแบบ ดูแบบเม้นไม่ไหลลื่นอะเวลาอาจารย์ขยี้ขยี้แล้วแบบว่าใส่ไปเต็มๆอะโอ้โห เม้นไหลลื่นมาก อารมณ์นั้นเหรอ จริงดิ อ่ะ มา เด่น ไพ่ใบแรกของคุณเหตุการณ์ณขณะนี้ของคุณค่ะห้าเหรียญห้าเหรียญคืออะไรการวิ่งตามใครสนุกไหมเหนื่อยไหมคุณวิ่งตามใครอยู่วิ่งตามสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรือเปล่าห้าเหรียญคือการวิ่งตามใครสักคนหรือว่าในความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะคุณเป็นผู้ให้คือเวลาเขาจะไปคุณก็ไปล้างเวลาเขาอยู่คุณก็ไม่ดูแลไพ่เป็น vice versa ได้เพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์นี้มีอะไรที่ไม่เท่าเทียมไหมมีอะไรที่ขาดขาดเกินเกินไหมมันขาดมันขาดการเติมเต็มรักที่ดีต้องมีการเติมเต็มที่ดีนี่ขาดการเติมเต็มรักขาดขาดหายหายประมาณนั้นเหมือนคุณไปตามตื้อวิ่งตามใครเขาสักคนแล้วเขาไม่เอาคุณอ่ะเออเหมือนเขาไม่อยากได้คุณอ่ะต่อให้คุณทำดีเท่าไหร่เขาก็ไม่เอาคุณอ่ะต่อให้คุณทุ่มเทเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่เอาคุณอ่ะโอเคป่ะประมาณนั้น มันมี Six of Cups กับสองเหรียญแล้วก็ The Devil มาด้วย Six of Cups คนเก่าๆ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนๆ คุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือว่าคนคนนั้นมีคู่อยู่แล้ว ความรักครั้งนี้เป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อน เป็นความรักจริงหรือเปล่า The Devil คุณอาจจะไปลุ่มหลงอะไรกับเขา หลงในอะไร หลงในเซ็ก หลงกิเลสตัณหา หลงในความทรงจำ หลงอะไร หลงกับความผูกพัน หลงอะไร คุณหลงอะไรอยู่ The Devil หกถ้วย คนเก่าๆหวนคืนกลับมาไหมคะ คนที่เขาเคยวิ่งตามคุณหรือคุณวิ่งตามเขา คุณยังคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่แสนหวานเรารักกัน เคยมีกันรักกัน เคยกอดกัน เคยมีความผูกพันกันรักกัน นั่นมันเรื่องเก่าเมื่อในอดีต แล้วตอนนี้ล่ะ แล้วตอนนี้ล่ะ คุณกับเขายังเป็นไปไปกลับกลับ on on off off รักรักเลิกเลิกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปรักครั้งนี้มีแต่กรรมค่ะ The Devil เป็นกรรม ยังฝันเห็นเขายังทุกข์ทรมานจิตใจหัวสมอง ยังเอาเขาออกจากหัวสมองไม่ได้ลุ่มหลงมัวเมา เจ็บปวดทุกข์ทรมาน หรือเปล่า ดินพฤษภกันย์มังกร ขยี้ให้หนักใช่ปะ ไปกันที่ห้าเหรียญของคุณคืออะไร พอคุณวิ่งตามเขา พอเขาคุณจะไม่เอาเขาก็ไม่แย่คุณสักที คุณก็วิ่งกลับไปหาเขาที่เดิม ต่อให้เขาจะทำอะไรกับคุณก็ตาม อ่ะ ไปกันที่ห้าเหรียญของคุณ คนเก่าๆกลับมาหรือยัง กลับมาหรือยัง The Fool ค่ะ การเริ่มต้นใหม่กับอะไร เลิกกันแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกแล้ว มีการเดินทางไปไหนคะ มี The Fool ด้วย คุณมีการเดินทางหรือคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับอะไร คุณอาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่ไม่ไม่เป็น toxic แบบเนี้ย อยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบให้อิสระซึ่งกันและกันไม่ต้องควบคุม ไม่ต้องคอยหึงคอยหวงคอยห่วงหา รักกันชอบกันแต่ไม่ต้องมาห่วงกัน ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะเป็นอย่างไรนอ การเดินจากไปของใครบางคนเดินจากไปแล้วก็ยังเอาเขาไปด้วย คุณก็พยายามบอก move ปากบอก move on แต่ใจอ้อนวอนให้เขากลับมา ประชดประชันทำสารพัดเพื่อเรียกร้องความสนใจเหรอเด่นเรียกร้องความสนใจเหรอจ๊ะ อ่า รอคอยนี่ไงรอคอยเรางอนเขาแล้วเราบอกเลิกเขาแล้วเขาจะกลับมาไหมอาจารย์ เออประมาณนั้นแหละรอคอยคนเก่าคนไกลถือเขาไว้ในมือแน่นเลยรักเขารักเหลือเกินมันเป็นความรักหรือเป็นความหลงลองเช็คดูดีๆนะจ๊ะ Two of Cups รักสิต่างคนต่างรักกันปานจะการกลืนกิน <laughs> อ่าเหมือนรักกันมากทุกขนาดจิตไม่มีกันแล้วมันจะตายประมาณนั้นน่ะแต่รักกันชอบกันทำไมไม่ได้กันล่ะทำไมไม่เอากันล่ะเออมันมีใครที่มีพันธะภาระคุณเองหรือเปล่าที่มีครอบครัวแล้วคุณเองหรือเปล่าที่มีพันธะภาระคุณเองหรือเปล่าไม่สามารถเติมเต็มให้เขาได้คุณเองหรือเปล่าที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ดี ขอดูสอง โอ้จี๊ดเลยอาจารย์ <laughs> ขอดูสองสองไม้เท้าของคุณค่ะ รอใครอยู่จ๊ะ รออะไรอยู่ อ่าคุณก็มองความมองแล้วมองเอกความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแล้วเขาก็กลับมาหรือคุณอยากจะกลับไปขอโอกาสพองอนกันเสร็จพอแบบทะเลาะกันเสร็จปั๊บอยากได้โอกาสแล้วอยากให้กลับมาอีกแล้วอยากให้มาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอยากให้รักกันเหมือนเดิมอีกแล้วฉันไม่มีเธอฉันจะตายฉันขาดเธอไม่ได้จริงๆนะอะไรประมาณนั้นอะเออหรือเขาก็ได้เป็นเขาที่กลับมาขอโอกาสรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยของนายชรากับหญิงชรา <laughs> ต่างวัยต่างสถานที่รักทางไกลก็ได้ด้วย The Hangman ไพ่บอกว่าคุณน่ะพยายามวิ่งตามเขาจนเสียความเป็นตัวตนของคุณ คุณพยายามทำตามที่เขาต้องการแต่ทำเท่าไหนมันก็ไม่เติมเต็มเขาได้ คุณต้องยอมเสียสละยอมอดทน การเสียสละยอมอดทนนั้นอดทนจากอะไร อดทนจากแรงกดดันที่เขาต้องการและเขาไม่ได้ และคุณก็ถามว่าคุณเสียสละไหม ถ้าคุณมีเจ้าของแล้วคุณก็ไม่ได้เสียสละหรอก ถ้าเขาจะมาวีน ถ้าเขาจะมาเหวี่ยงคุณ คุณก็ไม่ได้เสียสละอะไร เพราะเขากล้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ซ้อน เขาก็ต้องเสียสละมากกว่าทุนเด็เพราะฉะนั้นคุณก็ยังต้องทนทุกข์ทรมานไว้แบบนี้แขวนมันไว้แบบนี้ละค่ะสองดาบการตัดสินใจ The Emperor หรือคุณเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป คุณขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก แล้วคุณเป็นคนเงียบๆคุณเป็นคนที่มีความด้วยความที่คุณอาจจะทำงานกับบริษัทใหญ่ๆเป็นเจ้านายก็ได้นะหรือทำงานราชการเป็นเจ้านายสั่งคนอื่นจนชินเวลาคุณไปสั่งเขาแล้วเขาไม่ทำตามที่คุณสั่งแล้วคุณมันมัน มันไม่ได้ดั่งใจมันจี๊ดมันหัวร้อนประมาณนั้น ความทุกข์มาจากใจคุณล้วนๆค่ะ The Emperor นี่ชอบสั่งชอบ control โดยที่ไม่ได้มองตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนฉันเป็นคนแบบนี้รับฉันได้ป่ะรับฉันได้ไปต่อรับฉันไม่ได้ก็ไปแต่พอเขาจะไปคุณก็ไปรั้งเขามา คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่โคตรทุกข์อะไม่ได้มีความสุขอยู่ตรงนี้เลยอะประมาณนั้นอะนะจ๊ะ อืม มองแล้วมองอีกความสัมพันธ์ที่ผ่านมา King of Pentacles พยายามนิ่งค่ะ พยายามไม่แสดงออกในเรื่องของต่างๆ ในอารมณ์ในความรู้สึก ชอบนะชอบรักไหมรัก บางทีเขาก็เงาก็งอดก็งอนคุณคุณเจ็บคุณทุกข์นะ แต่คุณไม่แสดงออกแล้วไม่ทำอะไรทำไมทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเถอะเขาจะได้ไปมีคนที่ดีๆ กับชีวิตเขามากกว่านี้ โอเคไหมอ่ะ ไปที่เขาคนนั้นของคุณค่ะ คนที่คุณรักนั่นแหละเขามีครอบครัวแล้วเหรอ คนที่คุณรักไพ่เขาขึ้นทั้งหมดห้าใบค่ะสิบอ่าสิบถ้วยเขาไปอยู่กับครอบครัวแล้วค่ะเขาหรือคุณมีครอบครัวแล้วต่างคนต่างมีครอบครัว หรือไม่ก็เป็นแม่ไม้ก็ได้ อาจจะมีไม้แม่ไม้ลูกติดก็ได้ หรือคุณเป็นพ่อไม้ก็ได้ไพ่เป็น vice versa ได้ สิบถ้วยเป็นความรักตอนนี้ช่วงนี้เขากำลังไปกับลูก อาจจะพาลูกไปเที่ยว มีความสุข มีความสมบูรณ์ เงินดีชีวิตดีดีไม่มีคุณชีวิตเขาดี มีสิบถ้วยสิบเหรียญเออเขาวางแผนกับชีวิต เขาบอกว่าการที่เขาไม่มีคุณชีวิตเขามีความสุขมากเลยนะ คุณอย่าไปวุ่นวายกับเขามากเกินไป ประมาณนั้น The Magician คนคนนี้เป็นคนฉลาด มีคนในความสัมพันธ์นอกจากคุณเขายังมีคนอื่นด้วย เขามองว่าในความสัมพันธ์กับคุณมีความแตกต่าง เขาอาจจะเป็นแม่ม่ายสมมติว่าเขาเป็นแม่ม่ายเขามีลูกแล้ว เขามองว่าถ้าคุณมีครอบครัวเขาก็ไม่เอาคุณเหมือนกัน เพราะเขาไม่รู้จะเอาคุณมาทำไม ประมาณนั้นหรือเปล่า รักที่มีความแตกต่าง ต่างวัย ต่างสถานะ ระยะทาง ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา คนคนนี้เป็น Queen of Wands ค่ะ เป็น Queen ถือไม้เท้า เป็นคนเก่ง เป็นคนดี เป็นคน friendly เพื่อนฝูงเยอะแยะ ไปไหนก็มีแต่คนเข้าหา ขอดูสิบถ้วยเขาหน่อย สิบถ้วยของเขาคืออะไร กำลังมีความสุขกับครอบครัวกับลูกเต้า ขอดูสิบถ้วยค่ะ สิบถ้วยการเริ่มต้นกับงานใหม่ๆ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เขาบอกว่าเขาทนกับคุณมานานมากๆแล้ว เขาจะไม่ทน เขาบอกเขาจะไม่ทน เขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ The Star การเยียวยาตัวเองแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ถึงยังไงก็ตามเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ ด้วยแรงแห่งกรรม The Devil เป็นแรงแห่งกรรม คุณกับเขายังมีเวรมีกรรมที่ยังสะสางกันไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง เขามองอยู่เขาเครียดเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เครียด Queen of Wands ขอดู Queen of Wands หน่อยค่ะ Queen of Wands ของเขามุ่งหน้าไปทางไหนน่ะ เขามองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาไม่ได้อะไรเลยกับคุณ ได้แต่ความทุกข์ความเศร้าความโศกไม่รู้อยากจะมีคุณไว้ทำไมเขาตั้งกำแพงใส่คุณแล้ว เขาจะตัดสินใจไปแล้ว เขาจะมีบางสิ่งบางอย่างที่บอกกับคุณ เขาพยายามจะคิดไตร่ตรองทบทวนสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาค่ะ ถามว่ารักไหมยังรักอยู่ แต่ไม่เอาแล้ว รักน่ารักแต่เจ็บเหลือเกินแล้ว รักน่ารักแต่ไม่คืบหน้า รักน่ารักแต่ด้วยความที่คุณเป็นตัวตนของคุณมากเกินไป เขาบอกว่าสีจะไม่ทน สีจะไม่ทนแล้ว เขาจะไม่ทนในความสัมพันธ์นี้แล้ว โอเคไหมจ๊ะ อ่ะ ไปส่องเขากัน เขามีคนใหม่แล้วหรือยังคะ เขามีคนใหม่หรือเปล่าไปส่องเขากัน คนที่คุณรักเนี่ยเขามีคนใหม่ไหมแต่อาจารย์มองเห็นเขาเป็นแม่ม่ายหรือเปล่าแม่ม่ายพ่อม่ายหรือเขามีครอบครัวหรือเขามีครอบครัวแล้วเขาก็แอบมากิ๊กกับคุณไม่ทราบ ก็เป็นได้เหมือนกันนะโอเคไหมอ่ะ มาดูซิว่า อ่าเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง ตอนนี้เขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหม ห้าถ้วย มีสิคนนี้มีคนมาจีบเยอะเลยเขาเป็นคนเก่งหน้าตาดีฐานะดีชีวิตดีการงานดีเป็นคน friendly เจ็ดถ้วยเยอะแยะเยอะแยะมีที่ดีๆกว่าคุณอีกเออประมาณนั้น แต่เขานี่ไง The Lover มีค่ะเขามีรักครั้งใหม่มีคนเข้ามาให้หยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นไมตรีให้กับเขาเยอะแยะเขาไม่ได้น่าแปลกใจเพราะเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนที่ friendly เขาเป็นคนที่อัธยาศัยไมตรีดีเพราะนั้นมีคนเข้ามาเขาเลือกเยอะแยะเลยค่ะแต่เขาเลือกที่จะทำงานมากกว่าเพราะเขากลัวความสัมพันธ์ที่ บางทีเขาไม่อยากจะไปผูกใจผูกจิตผูกใจกับใครแล้วเพราะว่าความสัมพันธ์ที่รักที่ไม่เลือกเขาไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ที่เข้ามาเข้ามาแย่เข้ามาหยอดเข้ามาแอลเขาเพื่ออะไรกันเขาไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเขายังเสียใจอยู่กับคุณด้วยแหละด้วยความที่เขาเสียใจเสียดาย ถามว่าเสียดายคุณไหมเสียดายนะแต่เขาก็ไม่คิดจะเอาคุณไว้แล้วเหมือนกันนะจ๊ะอืม เขายังรักคุณไหม เขายังรักคุณไหม เขายังรักคุณไหมเด่นพฤษภกันมังกร เขาตั้งกำแพงใส่คุณแล้ว Justice เขาบอกว่าอยู่กับคุณแล้วไม่ได้ได้ความยุติธรรมค่ะความเป็นธรรมไม่มี คุณไม่มีหนึ่งคุณอาจรักสิเขายังรัก Two of Cups แต่ว่ารักที่ไม่เอาแล้วน่ะ ยำจำใจจากเจ้าอ่ะเออ King of Cups เขามีคนเข้ามาใหม่ๆนะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสมีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขานะเขามีรักครั้งใหม่แล้วนะ ถามว่ายังรักคุณอยู่ไหมน่าจะเป็นการรักพี่เสียดายน้องมากกว่าคือคุณอาจจะเป็นมิตรไมตรีที่ดีกันมาก่อนเคยอยู่กันเป็นครอบครัวมาระยะเวลาอันยาวนานแต่ตอนนี้เขากำลังเขากำลังมองหาสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตค่ะเขากำลังมุ่งหน้าไปข้างหน้า เก้าถ้วยมีความรู้สึกพราวในตัวเองรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายหรือความรักที่เขามีคนมาหยิบยื่นให้นะคะเพราะนั้นเนี่ยถามว่ายังรักคุณอยู่ไหมรักแต่รักที่ไม่เอาแล้วเพราะว่ามันเป็น justice เขามีความรู้สึกว่าคุณไม่เคยให้ความเป็นธรรมคุณมีเวลาเขาไหมเออบางทีคุณอาจจะไม่มีเวลาถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวคุณก็ไม่ได้มีเวลาคุณก็ไม่ได้มีสิ่งที่จะทำอะไรเพื่อเขาเลยคุณไม่มีอะไรให้เขาสักอย่างที่จะเป็นสิ่งที่จะพัฒนาไปได้มีความรักอย่างเดียวกินไม่ได้เขาบอกมีความรักเราไม่ได้มีความสุขมันเราจะไปทำไมเขาบอกแบบนั้นน่ะอืม The Fool เขาเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ การก่อกำเนิดแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิต การเดินไปข้างหน้าคนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณ ต่างวัย รักที่มีความแตกต่างต่างวัยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ The Death เขาจะจบจากสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ คือเขาพยายามจะจบให้ได้อะเขาพยายามจะจบมันให้ได้ ไม่รู้ว่าเขาจะใจแข็งแล้วจบมันได้แค่ไหน ถ้าคุณไม่ไปง้องอน ถ้าคุณไม่ไปอ้อนวอนขอเขากลับมา เพราะไพ่ของ The Devil ยังมีห่วงมีบ่วงกับสองคน ต่อให้จบกันแล้ว เดี๋ยวก็กลับมาอีก ต่อให้จบเลิกกันแล้ว เดี๋ยวก็มาอีก มันเป็นการปามากลับกลับไปไป on on off off รักรักเลิกเลิกกันอยู่แบบนี้อีกนานแสนนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง แต่เขาต้องการความชัดเจนค่ะ คุณให้เขาได้ไหม เขายอมหักไม่ยอมงอแล้วนะกับสิ่งที่เขาเสนอให้คุณมา และเขารอคุณตอบสนองมา ความชัดเจนในความสัมพันธ์ตกลงบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้ตกลงปรงใจกันแล้วแยกย้าย อืมแค่ไหมอ่ะอ่า รักครั้งใหม่เขาดีไหมรักครั้งใหม่เขาดีไหมไปส่องเขาดูดิมันต้องส่องคนรักเก่า รักครั้งใหม่ของเขาดีไหมคะ ดีกว่าคุณไหมดีไหมคนที่เข้ามา คุณอาจจะคุยกับราศีมังกร ราศีธนู ราศีกรกฎราศีธาตุราศีเมษแล้วก็ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุดินหนาแน่นนะ ดินน้ำอืมความรักครั้งใหม่เขาดีไหม Ace of Pentacles เขามีการ support ในเรื่องของการเงิน การ support ในเรื่องของจิตใจ การ support กันดีทีเดียวเป็นความมั่นคงเลยนะ เขากำลังมองหาความมั่นคงกับความรักของเขาค่ะ Page of Pentacles ได้ดีไปได้ดีทีเดียว เขามองความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอยู่จริง ยั่งยืน ถาวร เจ็ดดาบ การแอบย่องย่องทำอะไรลับหลัง จริง ๆ ก็อาจจะคุยกับคนนี้มานานแล้วก็ได้คุยตั้งแต่คบอยู่กับคุณแล้วก็ได้ ความสัมพันธ์เขามองว่าความสัมพันธ์ Wheel of Fortune จักรวาลเปิดทางให้เขาไปเจอคนดีๆแล้ว เขาอาจจะไปเจอคนดีๆกว่าคุณ เพราะว่าคุณมีเงื่อนไข คุณมีข้อกำหนดมีเงื่อนไข Ace of Swords เขาจะตัดคุณแล้วค่ะ บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจบล็อกโทรศัพท์บล็อกกันเรียบร้อย เขาบอกว่าเขาชัดเจนกับคุณแล้ว เขาบอกคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการอยากรู้แล้วค่ะ Page of Wands แต่เขายังส่องคุณอยู่นะ เขาต้องการปรารถนาแล้วเริ่มต้นความรักครั้งใหม่จริง ๆ ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ King of Cup ความรักของคุณที่มีก็เก็บไว้ในใจค่ะ เขาว่าหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะลืมมันได้ เขาจะมีความเขาอยากได้รักที่มีความมั่นคง คุยไประยะยาวๆ รักที่เป็นผู้ใหญ่ รักที่มีอนาคตต่อกัน เราถามว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ไหม เขายังไม่ค่อยเปิดใจรับคนใหม่โดยเต็มที่ เพราะว่าใจของเขายังกังวลอยู่กับคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากำลังไปเริ่มต้นใหม่นั้น ยังตอบสนองความต้องการของเขาไม่ได้ แต่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของเขาและเป็นสิ่งที่ดี คือบางครั้งอ่ะพูดตรงๆนะคนคนนี้มีช้อยเยอะ คำพูดของเขาน่าเชื่อถือมาก เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ฉลาด มีครบทุกอย่างดินน้ำลมไฟ infinity คำพูดของทำคำพูดของเขาสามารถทำให้คนคล้อยตาม และความรักของคุณกับเขายังมีการกลับมา เขาจะประคองทั้งคนใหม่และคนเก่า และหลังจากที่ไปกับคนใหม่แล้ว คนเก่าเขาก็จะทิ้งค่ะ จบปะเออ นะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ Page of Cup ค่ะ สามถ้วย เขาไม่อยากอยู่ในรักที่เป็น third party คุณมี choice เหรอคะ หรือคุณมีเจ้าของแล้ว หรือคุณมีครอบครัวแล้ว แล้วคุณก็มี choice หนึ่ง choice สอง choice สาม choice สองถ้วย เขาบอกเขารักคุณนะ แต่ความรักของเขาเป็นแบบเพื่อนดีกว่า เป็นกัลยาณมิตรได้ แต่เป็นรักที่มั่นคง หรือเป็นรักที่มีอนาคตร่วมกันนั้นไม่น่าจะได้ เขามองว่าคุณไม่น่าจะให้เขาได้ The Chariot มันแตกต่างจริงๆ ระหว่างสถานะฐานะ แล้วก็ความคิดเห็น และเขาก็เป็นคนที่จะมุ่งมั่นไปข้างหน้าแล้วค่ะ การเริ่มต้นใหม่กับชีวิตค่ะ สิ่งใหม่ๆ เขากำลังเขากำลังจะทิ้งสิ่งเก่าๆ เดิมๆ มุ่งหน้าไปหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เป็นความมั่นคงกว่า The Empress เขาก็คิดว่าเขามีดีนะ เขาก็คิดว่าคนคนนี้ฮะเป็นแม่คนก็ดูแลคนอื่นได้ดี The Empress ฐานะการการงานดีชีวิตมั่นคง มีครอบครัว เขาอาจจะเคยแต่งงานมาก่อนแล้วมีลูกเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดี เขากำลังจะไปเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาบอกว่าในสถานการณ์ของเขาเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องมามีความรักที่หลบซ่อนกับคุณ ถ้าคุณมีคน ถ้าคุณมีเจ้าของแล้วนะคะ สถานะของคุณยากต่อการที่จะเดินไป ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเขาจะตัดกับคุณจริง คนคนนี้โมโหเวลาโมโหโมโหร้ายนะ ยอมหักไม่ยอมงอ เขา Knight of Swords เขาตัดสินใจแน่แน่วแน่แน่วจริงๆนะ เพื่อจะพูดจะคุยเคลียร์แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา ตัดคุณออกจากวงจร แต่ว่าในความความรู้สึกคิดถึงมันมี ความรู้สึกรักมันมี ความผูกพันมันก็มี แต่เขาจะไม่ยืนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว เคลียร์กันให้จบจะเอายังไง จะชัดเจนกับฉันไหม ถ้าให้ความชัดเจนกับฉันไม่ได้ ถ้าให้สถานะกับฉันไม่ได้ ถ้าไม่มีเวลาให้ฉันจบ จบแน่แน่ ประมาณนั้นพฤษภกันย์มังกรดินจ๋า โอเค แค่นี้สำหรับส่องคนรักเก่า How are you แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวอะไรมาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ